หนักมากเลยครับ ไปดูเครื่องเล่นอันต่อไปกันครับ อืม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  โอเค ไปดูอันต่อไป อันนี้คือการเดินหรือการขี่จักรยานก็ไม่รู้ครับนี่ ทรงมันเหมือนเดินหรือขี่จักรยานครับ แต่รู้แค่ว่าเปลืองแขนมาก วิ่งวิ่ง ใช้ท่าวิ่งเลยเดี๋ยวเหมือนท่าเดิน แต่ก็เหมือนท่าขี่จักรยานไปอันต่อไปกัน อันนี้จะเป็นการหมุน อันต่อไปก็คืออันนี้แล้วก็ท่ามันเลย แบบนี้ เอ๊ะ มันมีเสียงดังจังก็ไม่รู้ครับ ไปอันต่อไป อันนี้ไม่ใช่ว่าเครื่องเล่นหรอกนะครับแต่เป็นการแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ